สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพชรจะพามาดูนะครับกับบรรยากาศนะครับของบ้านห้วยสำราญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะเป็นสวนนะครับดอกไม้นะครับที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับก็เดี๋ยวจะให้มาดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างครับเห็นไหมครับถ้าเกิดดูจากด้านบนของพี่อั้นนะครับเห็นไหมก็จะมีดอกไม้นะครับที่ออกมานะครับ ช่วงนี้ก็สามารถมากันได้นะครับ ก็จะมีดอกไม้เยอะมากเลย แล้วนอกจากเป็นสวนดอกไม้นะครับ ก็จะมีจุด land point นะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะถ่ายข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าที่จะสามารถนะครับที่จะกินกาแฟได้นะครับใครหิวก็มากินกาแฟได้ แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปต่างๆครับที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นจุดด้านนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวพี่อันพาจะไปดูจุดต่างๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ครับนี่เป็นดอกไม้แบบโซนสีเหลืองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดของสีอื่นๆนะครับ ก็จะมีจุดสีม่วงด้วยเดี๋ยวพี่อันพาไปดูนะครับ ที่มันเป็นจุดตรงโซนทางด้านฝั่งสีม่วงทางด้านนั้นนะครับ ผมโอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลยอ่ะตอนนี้นะครับพี่อันก็อยู่ตรงจุดนะครับ ที่บนบนสะพานนะครับ นี่เราก็อยู่บนสะพานนะครับแล้วก็สามารถนะครับ มองไปฝั่งข้างล่างได้นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับสีฝั่งสีม่วงนะครับ แล้วก็ฝั่งสีทางด้านเหลืองนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าด้านบนเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปในมุมกว้างได้นะครับ แล้วก็จะมีจุดนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คต่างๆนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นโดมโดมต่างๆนะครับ นี่ก็จะมีเป็นจุดเป็น point ๆนะครับ นี่ถือว่าตรงนั้นนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ ผมที่เป็นนะครับ เหมือนกับบันไดขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวพี่อันจะพาไปดูนะว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพาไปดูบนสะพานก่อน เพราะบนสะพานนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งนะ เพราะถ่ายรูปบนสะพานก็ถือว่าสวยนะครับ ผม ก็เนี่ยครับพาไปดูนะครับ ในจุดตรงด้านนี้นะครับ ผมก็จะเห็นนะว่ามันมีดอกไม้สีม่วงอยู่ด้วย แล้วก็อีกมุมตรงด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบโซนของดอกไม้สีขาวนะครับ ก็จะเป็นแบ่งโซนกันไว้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ตรงนี้ก็เห็นไหมนี่เป็นสะพานนะครับยังก็เดินอยู่ตรงสะพานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะครับ ก็ไปตามจุดต่างๆนะครับ ก็เป็นฝั่งด้านนี้นะครับ ก็เป็นโซนที่เป็นดอกไม้สีขาวนะครับ นี่นะครับปุ๊บมองลงไปนะครับ ก็จะเห็นปุ๊บนะจ๊ะสวยงามสวยงามมากครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตรงจุดที่มันเป็นไฮไลท์นะครับ ที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะอ่ะตำแหน่งนี้นะครับ ก็เป็นตำแหน่งจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะมีเป็นกระโจมนะครับ ให้เราเลือกหลายที่นะครับ ก็สามารถมานั่งถ่ายกันได้นะครับ ใครชอบจุดไหนก็ได้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับทยอยมาถ่ายกัน เพราะว่ามันเป็นจุดที่ถ้าเกิดหันหลังไปนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของที่เป็นดอกไม้นะครับฝั่งด้านนี้ก็คือที่จอดรถนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีดอกไม้นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีทำจุดถ่ายไว้อย่างนี้นะครับ ผมก็ถือว่าทำได้ดีครับ ที่นี่มีการจัดการที่ดีครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวกระจายไปจุดต่างๆ ครับ ไม่ออกันอยู่ในที่เดียวเกินไปนะครับ ผม โอเคครับ บรรยากาศดีครับผมนี่ครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คนะครับ ก็จะเป็นนะครับพวก หิ้งนะครับที่เราสามารถนั่งถ่ายได้นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะ ก็จะเป็นฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นกับร้านกาแฟ แล้วก็ไฮไลท์ในการถ่ายอย่างหนึ่งนะครับ ของที่นี่ก็คือตัวนี้เลยครับกับ สะพานที่ขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถถ่ายจากมุมบนลงมาได้ข้างล่างได้นะครับ หรือถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะถ่ายข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเหมือนกับว่าเราขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับ โอเค นี่ครับก็บรรยากาศรอบๆเป็นอย่างนี้นะ ช่วงนี้ก็ดอกไม้ก็เริ่มทยอยออกนะครับ แล้วก็นี่มีคนเข้ามานะ แล้วก็ฝั่งด้านนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบเหมือนกับกระโจมของที่เราไปดูที่ที่ไปยุโรปครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็จะมีจุดถ่าย เป็น แห่งๆนะครับ กระจายกันไป ก็ที่นี่ค่อนข้างจะจัดการได้ดีครับ เพราะว่า ไม่กระจุกตัวนะครับ กับจุดที่เป็นแลนด์มาร์กในการถ่ายนะครับ อย่างจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดถ่ายจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูป รูปเกี่ยวกับดอกหญ้านะครับ แล้วก็ทางด้านจุดด้านด้านนั้นนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดถ่ายหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มุมนั้นก็ถ่ายจุดหนึ่งจุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่นี่การจัดการดีนะครับดังนั้นเนี่ยจะไม่แออัดกัน รวมถึงนะครับนี่จะมีจุด ซื้อบัตรด้วยนะครับ คนละ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีรถ เอ จี วี นะครับ ก็สามารถเช่าไปตลอนได้นะครับ ก็พาไปดูสวนดอกไม้ในจุดอื่นๆนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับบ้านห้วยสำราญนะครับถ้าเกิดใครก็ว่างก็มากันนะครับผมช่วงนี้ดอกไม้กำลังออกนะครับ สวยงามมากเลย